สวัสดีค่ะ ชื่อศิรินยาสุวรรณชาตินะคะ หรือเรียกกันทั่วๆไปว่าครูหลินนะคะ มาจากโรงเรียนหนองว่าประชาสรรค์นะคะ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ มาเรียนคอร์ส IELTS ยู เค วี ไอ General Training ไปยื่นทำงานที่ประเทศอังกฤษค่ะ เป็นธุรกิจส่วนตัวของพี่สาวค่ะ ก็ศึกษามาตลอดค่ะ เคยคุยกับอาจารย์อาครั้งหนึ่ง ใช้เวลาหาข้อมูลที่ลีดนี้นะคะ ประมาณปีกว่าค่ะ บางคนถามว่าทำไมไม่เรียนออนไลน์ ด้วยความที่คิดบอกว่าการเรียนออนไลน์ก็ดีค่ะ ประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายหลายๆอย่าง แต่สำหรับครูหลินคือชอบที่จะมาอยู่ต่อหน้าครู ฉันอยากจะให้ครูบังคับ ก็เลยเลือกที่จะมาที่ลีดนี้ค่ะ แล้วก็เรามั่นใจว่าที่ลีดน่าจะพาเราไปหาพี่สาวเราได้ ค่ะก่อนอื่นก็จะบอกว่าข้าราชการนะคะก็ดีค่ะ แต่ด้วยความที่ครูหลินเดินสายนี้มานานทำตามความฝันของคนที่บ้านค่ะ แล้วก็ทำให้สำเร็จแล้ว แต่ทีนี้มันเป็นอีกความฝันหนึ่ง เราก็เลยอยากจะไป อยู่ที่ต่างประเทศ โดยซึ่งที่ที่นั่นก็คือเรามีมีพี่สาวที่ปูทางไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ใช่แค่คิดแค่คืนเดียวนะคะ ไม่ใช่แค่คิดแค่หนึ่งเดือนหรือหนึ่งปี เราคิดมานี่ นานแล้วค่ะ ก็เลยคุยกับที่บ้าน คุยกับครอบครัว ครอบครัวก็เห็นด้วย ก็เลยขอเปลี่ยนสายงานเผื่อว่าครอบครัวจะพลิกชีวิตดีกว่านี้ค่ะ เอาจริงๆนะคะ พื้นฐานตรงนั้นเราหายไปประมาณ สิบเจ็ด ปีนะคะ คิดภาพดูว่า สิบเจ็ด ปีถ้าเราไม่ได้ย่ำทำทุกวันทุกวัน พื้นฐานตรงนั้นมันก็ลบเลือนหายไป แต่พอเราเข้ามาที่นี่คุณครูก็ได้มาสะกิดต่อม สิบเจ็ด ปีเราขึ้นมาค่ะ ลำดับแรกนะคะ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์อานะคะที่ ให้เรามีสถาบันตรงนี้ ถามว่ามันมีที่อื่นค่ะ แต่ว่าเราเลือกที่นี่ แล้วก็คุณคุณครูที่นี่น่ารักนะคะ คุณครู ตั้งใจสอนค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่านักเรียนไม่ได้ คุณครูจะพยายามให้ได้ เหมือนอย่างวันนี้นะคะ เลยเวลามาตั้ง ยี่สิบ นาทีนะคะ คือคุณครูก็พยายาม นักเรียนก็พยายาม ก็ขอบคุณมาก แล้วก็ทีมงานที่นี่นะคะ น่ารักกันทุกคนเลย เป็นกันเองดีค่ะ ก็ รายได้นะคะ ก็อยู่ที่นู่นขั้นต่ำก็ประมาณ สองพันสามร้อย ปอนด์ต่อเดือนนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หก หลักค่ะ ถ้าคิดค่าใช้จ่ายหักจากฝั่งนู้นนะคะ เหลืออยู่ประมาณ เจ็ดแปด หมื่นเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ก็อย่างที่ว่าล่ะค่ะ การศึกษานะคะอยู่ที่ไหนมันก็เรียนได้มันก็จริงๆนะคะแต่ถ้าจะให้รู้ลึกซึ้งเข้าไปนะคะ คุณต้องเดินเข้ามาที่นี่อย่างหลินนะคะที่ลีดนะคะ ก็รู้สึกว่าที่นี่เป็นกันเอง เรียนที่นี่ไม่แค่เรียนอย่างเดียว ไม่ได้แค่ได้ความรู้อย่างเดียว ที่นี่ก็เปรียบเสมือนห้องสมุดนะคะ ตอนแรกก็ไม่กล้ามานั่งหรอกค่ะเขินค่ะเพราะว่าเฮ้ย เราอีสานเราลาวแต่พอมาอยู่ที่นี่นะคะเหมือนเราได้อยู่ต่างประเทศเลยนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนคนที่กำลังมองหาสถาบันอยากจะไปติวนะคะ ก็มาที่ลีดเลยนะคะ ลงเรียนที่นี่สอบที่นี่นะคะ